สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพ่อก็ยายม้วนคือเก่าจ้าพี่น้องอยู่สวนไผ่ของยายม้วนเองพี่น้องจ้า หน่อไม้ของยายม้วนกะมี2-3กอนะคะเหลือจากอัน พ่อบ้านเพิ่นว่าสิปลูกทุเรียนพี่น้องแต่ลองปลูกเบิ่งแล้วมันบ่ได้ผลจ้ะ คือเฮาเลี้ยงบ่ได้เฮาดินเฮาอาจจะบ่ถูก กับทุเรียนพี่น้องก็ได้ งดไปนะคะ ได้พักไปซะก่อนสำหรับการที่จะลงทุเรียนนะคะมื้อนี้เฮามาชมสวนไผ่แหนงไผ่หลังจากที่ยายม้วนให้น้ำไปแล้วแล้วก็ ใส่ปุ๋ยตกแต่งพี่น้อง หลังจากที่หน่อไม้ราคาสูง เห็นแล้วหน่อไม้ราคาสูงแล้วมาใส่ปุ๋ยพี่น้องแต่ตอนนี้ราคาก็แตะต้องได้จ้ะพี่น้องมาเบิ่งแหนงหน่อไม้งามๆนี่มันจะพามาหักแหนงหน่อไม้พี่น้อง นี่นะคะ มันหมู่บ้านนี่ติดงานเพื่อนพี่น้องติดงานแบบ เพื่อนแจกข้าวพี่น้องแจกข้าว ก็เลยบ่ได้เข้าสวนเมื่อนี้ก็จะเข้าสวน แหนงไผ่ยาวๆ นี่ค่ะ สวยๆเลย ยายม้วนก็จะไปต้มไว้นะคะ นี่ก็จะตัด ไว้เขาแตกไหม บ่หลายก็สิได้บางถุงนึงนะคะ จะไปต้มไว้นะคะ FC หรือพี่น้องอยากกินแกงหน่อไม้หรือแกงอัน แหนง ทักมาได้ค่ะพี่น้องจ๋า ทั้งนี้กับแหนงอวบๆคือกัน ทักมาที่ว่าอันที่มันส่งให้กินแน่นะคะ พี่น้อง ที่มันจะส่งให้พี่น้องอยู่นะคะ พี่น้องแต่ค่าส่ง มันหนักจ้ะพี่น้องพร้อมที่สิ เสียค่าส่งเองนี่มันก็จะส่งให้นะคะยินดีส่งให้พี่น้อง นะคะ สวยงาม แต่พี่น้องที่ทักมาว่าอีม่อนส่งหน่อไม้สดนั่นบ่อยากส่งหน่อไม้สดเด้อพี่น้องเพราะว่ากว่าสิเดินทางไปฮอด มัน2-3มื้อกว่าจะไปฮอดพี่ฮอดน้องเราจะเฮ็ดให้หน่อไม้แข็งมันบ่แซ่บจ้ะพี่น้องนะคะ คนยินดีที่สิต้มให้ขอให้ทักมานะคะ อวบๆเลย ล้ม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 ยายม่วนมีอาการจะเซนะคะ นี่ แหนงงามๆแหนงนี่ นี่ค่ะ สวย อวบ โอ้ย อันจะสั่นนะคะ กล้องจะสั่น พี่น้องขอโทษขออภัย นี่บอนเข้าไปนี่กระบังนี่พี่น้อง อวบๆ แหนงน้อย เสียงนกกระเบา บ่ได้เข้าสวนใหญ่มื้อนี้ เลยหาสวนตัวเองอยู่บ้านก็พอได้ต้มอยู่ สำหรับที่จะต้ม ก็สิเก็บไปเรื่อยๆ หูตางาไหม้อีกเด้อ ว่าสิบ่ให้ยาวก็ยาว ว่าจะเผือยาวโลด ก็ติดนั่นติดนี่แล้วพี่น้อง ก็สิได้ยาวหน่อไม้ ค่ะ เบิ่งแหนงนี่ดูนะว่าแม่นหน่อโลด เป่งเพ่ง งามเนี่ย สรุปยอดมื้อเช้าหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ในสวนเจ้าของมีสามกอ ได้แต่แหนง พี่น้องก็จะมาทำการต้มไว้จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็สั้นๆเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนจงมีความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปทำการต้มหน่อไม้จ้ะพี่น้องจ้า หน่อไม้ต้มแล้ว ปอกสิแกงพี่น้อง ปอกจะแกง หลายอยู่หน่อไม้พี่น้อง แต่ว่ากะปอกเอาส่ำนี้ สิต้มบ่หลาย สิแกงบ่หลายนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปแกงกันต่อเลยค่ะ ตำยานาง ยานาง บ่มีเครื่องปั่น ก็ต้องใช้วิธีตำเอา คั้นเอาข้นๆ พี่น้อง แกงหยัง หน่อไม้แซ่บๆ กลางเว็นมื้อนี้ แซ่บๆกับแกงหน่อไม้ ปรุงไปแล้วน้ำปลาแดกปลาร้าน้ำปลาชูรส แหนงพี่น้องแหนง นัวแล้ว ยายม้วนใส่ข้าวเบือ ใส่ข้าวเบือ แล้วก็ใส่ยอดผักหม มื้อนี้ใส่รวมมิตรพี่น้อง ใส่แกงหน่อไม้สะเปะสะปะ รวมทุกอันทุกอย่าง เนี่ย พริกสด ผักอีตู่ ที่จริงใส่ตอนสิปรุง ใส่มันตอนนี้ละ หลายขั้นตอนหลาย พริกตำก็มี พริกสดก็มี ใส่ลงไปเลย แซ่บๆ มั่วๆ แกงหน่อไม้ แกงมั่ว แกงซั่วเด้อพี่น้องมื้อนี้ บักแข้งก็ใส่ ผักหมก็ใส่ พริกสด พริกตำ ใส่หมดทุกอย่าง ขาดอยู่แต่บักอืออ่อน เนี่ย สิซิม ว้าย แหนงหน่อไม้ที่ยายม้วนต้มไว้มื้อนะ แซ่บ เดี๋ยวให้อัน หักแหนงหน่อไม้ แกงมั่ว แกงซั่ว เคยกินบ่พี่น้อง ยายม้วนพาสูตรนี้อัน แฟดกับบ่ฮุง เดี๋ยวรอให้เขาฟดอีกรอบก็คือเอาเลยนะคะ เนี่ย แหนง แหนงอ้วนๆ พี่น้อง ใส่ข้าวเบือข้นๆเลย เนี่ย มะเขือ มะแข้งใส่หมดนะคะ แกงมั่วแกงซั่ว แซ่บๆจ้ะพี่น้อง รอกินนะคะ แกงมั่วแกงซั่ว แกงอันแหนงหน่อไม้พี่น้อง แกงไปแกงมาลืมว่าสิใส่ทุกอย่าง แต่ว่าใส่ไปเบิดแล้วจ้าพี่น้อง ผักขา ผักอีตู่ ผัก ยายม้วนคือใส่ทุกอย่างที่กินได้นะคะพี่น้องจ๋า ใส่ฮอดอันหน่อข่า แล้วก็อันผักหมพี่น้อง ผักหมนะคะ เอาลงไปแกงใส่กัน บักแข้ง บักเขือพี่น้อง แล้วก็บักพริกอ่อนแกงลงไปเลย ยายม้วนลืมหยัง ลืมเห็ดพี่น้องจ๋า ลืมใส่เห็ดเข็มทองที่ล้างไว้ ตักกินแล้วนะเนี่ย ตักไปกินแล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ แยกไป เอาเห็ดเข็มลืมมาลงพี่น้อง เดี๋ยวมาลงเห็ดเข็มกัน หลังการกิน มื้อนี้ยายม้วนก็มั่วสมชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปเลย เต็มหม้อแล้วพี่น้อง เห็ดเข็ม เดี๋ยวรอเขาสลบแล้วก็คือกินเลยนะคะ สุกเรียบร้อย น้ำก็ขอด <laughs> น้ำหน่อย น้ำขอด น้ำยานางข้นๆ ตำใส่ข้าวเบียร์ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง สูตรอาหารบ้านๆนะคะพี่น้องจ๋า เนี่ย รอเห็ดสุกก็คือเป็นอันว่าเสร็จพิธีจ้ะพี่น้อง ขาดหยัง ขาดจิหล่อ จีซอน ตั๊กแตนพี่น้อง เฮ้ย ขาด ใส่ซุมนั่นลงไปแล้วสุดยอดเลย น้ำก็สิขลุกขลิก ข้นๆ น้ำยานาง น้ำข้าวเบียร์จ้ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้เฮ็ดคลิปมั่วคลิปซั่วจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องยายม้วนคนเดิม เดิม คนเหลม คนเหลมจ้ะพี่น้อง <laughs> ขอตัวไปเพียงส่ำนี้จ้า สวัสดีค่ะ